เราอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์ ทุกคนมีทุกข์ เรากำลังจะรอบรู้เรื่องของทุกข์ และถ้าเขาถามต่อว่าแล้วทุกข์ของท่านที่ต้องการรอบรู้คืออะไร จริงไหม โยมบอกว่ารอบรู้ทุกข์แล้วอะไรทุกข์ของท่านอะไรที่อยากรอบรู้ ไหนลงรายละเอียดสิ ใช่ไหม ก็ให้ตอบว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ เราอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาค เพื่อรอบรู้ซึ่งตาหูจมูกลิ้น กายใจซึ่งเป็นทุกข์นั้น นี่คือวัตถุประสงค์ของการ มาอยู่ประพฤติปฏิบัติ ในธรรมวินัยนี้ <coughs> และนี่คือจุดเดียวที่ในธรรมวินัยนี้มีและธรรมวินัยอื่นไม่มี ธรรมวินัยอื่นไม่มี และนี่เป็นคำตอบที่จะ สมควรแก่คำตอบที่จะนำไปตอบกับใครก็ได้ที่ถาม หรือปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่น เพราะคนถ้ามุ่งหมายผิด การกระทำประพฤติปฏิบัติก็จะผิด เรานั่งดูลมรู้ลมเพื่ออะไร เพื่อรู้การทำงานของ จิตมโนหรือวิญญาณ ว่าจิตทำงานยังไง อ๋อเดี๋ยวมันมารู้กายลมหายใจ เดี๋ยวไปคิดเรื่องอดีตคิดปรุงอนาคต ไปรู้สึกสุขทุกข์ พอใจไม่พอใจ อ๋อจิตมันเปลี่ยนแปลงไปรู้สี่ธาตุนี้ สี่ธาตุนี้คือที่ตั้งของวิญญาณ นี่คือองค์ความรู้โสดาบันเนี่ยนะ เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของ โสตาปัตติผล ว่าผู้เป็นโสตาปัตติผลเนี่ยเป็นโสดาบันเนี่ย จะรู้ ว่าจิตเนี่ย ทำงานอย่างไร คือไปตั้งอาศัยในที่ไหนสี่ธาตุ รู้ว่า พระองค์บัญญัติว่าเขาจะรู้ว่าวิญญาณเนี่ย ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ รู้ได้แค่สี่ธาตุ แต่นี้พอมันรู้สี่ธาตุเนี่ย ถามว่ามันวิ่งจากธาตุนี้ไปธาตุนี้ไหม นี่ไง คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ต้องคิด อย่างตรงนี้คือ แผ่นดิน นี่คือฝาเรือน พิติฝาเรือน สุริเยคือ ลำแสงแดด นะ ลำแสงของดวงอาทิตย์ส่องมาใช่ไหม ตัวลำแสงที่ส่องคือมโน พอมันเกิดรัศมีคือวิญญาณ นะ เมื่อ ฉาก อันแรกไม่มี มันก็ไปฉากอันที่สอง นะ ที่ตั้งที่หนึ่ง ที่ตั้งที่สองนะ ถ้าสี่ขันธ์ใช่ไหม มันก็ต้อง <coughs> มี ถ้าไม่ตั้งในรูป ก็ไปตั้งในเวทนา กลับมารู้ลม กลับไปตั้งที่สัญญา ดึงกลับมาลม ไปปรุงใหม่เป็นสังขาร กลับมาลม นะไปตั้งสัญญาใหม่กลับมาลมหรือไปตั้งสัญญาแผบไปตั้งสังขารอย่างเงี้ย เวลามันไปตั้งที่ไหนเนี่ย วิญญาณมันเป็นตัววิ่งไปไหม มันไม่ได้วิ่งไป โยมลองดูว่า แสงสีเขียวที่ เกิดบนกระดาษแผ่นแรก แล้วจากนั้นเนี่ย ไปเกิดที่กระดาษแผ่นสองเนี่ย จากแผ่นแรก ไปแผ่นสอง สีเขียวจากแผ่นแรกเนี่ยลอยไปแปะแผ่นสองไหม ไม่ใช่ ถูกต้องไหม ทั้งที่มันเร็วมากแต่โยมก็ด้วยปัญญาโยมก็รู้ได้ถูกต้องไหม ดังนั้นแสงสีเขียวไม่ได้ลอยจากแผ่นที่หนึ่งไปสู่แผ่นที่สอง แต่แสงสีเขียวนั้นจะดับจากแผ่นที่หนึ่งไปก่อนจริงไหม แล้วจะเกิดลำแสงแล้วถึงไปกระทบแผ่นที่สอง แล้วถึงเกิดประกายแสงถูกต้องไหม ลำแสงคือใจมโน ประกายมันคือรัศมีเนี่ย พงเรียกมันว่าวิญญาณ ดังนั้นมันต้องมีมโนก่อนแล้วจึงมีวิญญาณถูกต้องไหม ขณะที่เป็นมโน มีประกายแสงไหม ไม่มี ต้องมีการอะไรกระทบคือชน การกระทบคือผัสสะหรือสัมผัสถูกต้องไหม ถ้าไม่กระทบมีไหมไม่มี กระทบถึงมีกระทบตรงนี้ก็มีตรงนี้กระทบไกลๆก็มีไกลๆถูกต้องไหม การกระทบต้องมี รัศมี จึงปรากฏ รัศมีคือ วิญญาณ แปลว่ากิริยาที่รู้แจ้ง มโน คือตัวลำแสง เป็นธาตุรู้พร้อมจะรู้แต่จะไม่รู้ถ้าไม่มีการกระทบ กระทบจึงรู้ไม่กระทบไม่รู้แต่พร้อมรู้พร้อมที่จะเกิดประกาย นะ แต่เพราะไม่กระทบ ตัวฉากคืออารมณ์ ภาษาไทยใช้คำว่าธรรมารมณ์ บาลีใช้คำว่าธรรมัง ธรรมังหรือธรรมา ธรรมา ธรรมาเป็นพหูพจน์ก็คือมันมีสี่ตัวไง ถ้าธรรมังก็คือหนึ่งตัว ดังนั้นในผัสสะหนึ่งผัสสะจะใช้ธรรมัง ถ้าหลายผัสสะจะใช้ธรรมา ประเด็นนี้สำคัญเพราะอะไร ที่กำลังบอกให้โยมทราบว่า แสงสีเขียวไม่ได้ลอยไปกระทบตรงนี้ แต่แสงสีเขียวนั้นดับไปแล้วไปเกิดใหม่ นั่นคือเป็นตัวบอกว่าขณะที่วิญญาณังปฏิทิตัง ในแต่ละที่เนี่ยนะในแต่ละที่เนี่ย มันจะต้องดับก่อน แล้วไปเกิดใหม่ เมื่อเปลี่ยนการรับรู้ต้องดับการรับรู้เดิม แล้วไปเกิดใหม่ นี้คือเหตุผลของการที่จะบอกว่า วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มี วิญญาณไม่ได้เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปไปเรื่อย แล้ววิญญาณตายเมื่อไหร่ ไม่มี นะ ถ้าเราเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มลอยไปแล้ว ก็ไม่ใช่วิญญาณ มันเป็นภูตสัตว์ สัตว์ที่ได้ความเป็นภูตะ ภูตะคือภพ ซึ่งจะมีชื่อเรียกไปเลยว่าเปรตวิสัย เทวดายักษ์นาคคนธรรพ์อสูรก็ว่าไป แต่ไม่ใช่วิญญาณ ในสัตว์นั้น มีวิญญาณ สัตว์แปลว่าผู้ยึดติด คนมีญาณอย่างรู้ก็เห็นอ่ะไอ้นี่ลอยไปนี่นี่ไปนี่ นะ <coughs> หรือเรามีอินทรีย์แก่กล้าก็อาจจะเห็นโน่นเห็นนี่บ้างอย่างนี้ แต่นั่นไม่ใช่วิญญาณ นั่นเป็นผู้ยึดติดซึ่งได้อัตภาพแล้วได้อัตตาแล้วได้ตัวตนแล้ว ในสัตว์นั้นเนี่ยสัตว์นั้นยึดถือวิญญาณเป็นตัวตน เหมือนกับเราเลย และยึดถือรูปกายอันนั้นเป็นตัวตนด้วย ดังนั้นชาวพุทธที่แท้จริง อย่าพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด เพราะพระเจ้าไม่เคยบัญญัติ จะเป็นการกล่าวตู่พระศาสดาด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง ซึ่งภิกขุสาติเกวัตบุตรเคยพูดคำนี้ในครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าเรียกมาสอบประชุมสงฆ์ นะ เคยได้ยินแก่จากใครที่ไหน เราแสดงธรรมที่ไหนไหนบอกมาซิว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดตอบไม่ได้ ท่านถามภิกขุทั้งหมดในที่ประชุม ใครเคยได้ยินตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มี อัดเลยโมฆบุรุษ นะ เนี่ยกล่าวตู่พระศาสดา เห็นไหม อย่างนี้ หรือเปรตวิสัยเนี่ยพระเจ้าบอกเป็นชิ้นเนื้อที่ลอยไปในอากาศ เป็นร่างกระดูกที่ลอยไปใน อากาศนะ ชายไม่มีผิวหนังลอยไปในเวหาส พระเจ้าบัญญัติไว้หมดเลยแต่เราบอกว่ามือโตเท่าใบลาน ปากเท่ารูเข็ม กล่าวตู่พระศาสดาอีก เพราะพระองค์ไม่เคยตรัสอย่างนั้น จริงไหม ท่านเห็นจริงและท่านบัญญัติออกมาแต่เราไม่เห็นแต่ พูดตามๆกันมานะ พูดตามๆกันไป อย่างเงี้ย ดังนั้น ก็เป็นสิ่งที่ ควรจะ ระมัดระวัง ถ้าเราไม่รู้ไม่เป็นไร ขาดเจตนา เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม แต่พอรู้แล้ว เราก็ไม่พูดอย่างนี้ นะ เพราะมันจะเป็นการสืบทอดข้อมูลผิดออกไปเรื่อยๆ คนจะเข้าใจผิดเรื่องวิญญาณ และวิญญาณก็เกิดมาจาก รัศมีก็เกิดจากลำแสงนั่นคือก็เกิดจากมโน แล้วต้องมีการชน นะ ดังนั้นวิญญาณมีเหตุเกิด วิญญาณไม่ได้ เกิดมาโดยไม่มีเหตุ แล้วพอจากวิญญาณเนี่ยรู้อารมณ์นี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆพระองค์ก็เรียกมันว่าจิต เพราะพระองค์บอกว่าปฐมังจิตตังอุปนัง ปฐมังปฐมแปลว่าหนึ่งหรือแรก ปฐมังจิตตังคือจิต อุปนังก็คืออุบัติ ก็คือเกิด อุปัติ หรืออุปนัง อุบัติภาษาไทยก็อุบัติบาลีก็อุปัติแล้วก็อุปนัง ก็คือเกิด แรกจิตเกิด ปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง แรกวิญญาณปาตุภูตังแปลว่าปรากฏ ดังนั้นพอวิญญาณหรือสีเขียวรัศมีปรากฏพัว นั่นคือวิญญาณปรากฏ และนั่นก็คือจิตเกิด ตำแหน่งเดียวกันเลย จิตเกิดก็คือวิญญาณปรากฏวิญญาณปรากฏก็คือจิตเกิด และวิญญาณเป็นกิริยาที่รู้แจ้ง ก็จะรู้ว่าอ๋อนี่กระดาษอ๋อนี่โต๊ะอ๋อนี่หนังสือ อ๋อนี่รูปนี่เวทนานี่สัญญานี่สังขาร สามตัวเป็นนามนี่หนึ่งตัวเป็นรูป นั่นก็คือนามรูปัสสะอวักกันติอวักกันติแปลว่าเกิด นามรูปะอวักกันตินามรูปเกิดแล้ว เกิดในความรู้ของจิตว่าจิตไปรู้แต่ละธาตุแล้ว เพราะสีเขียวเนี่ยเป็นกิริยาที่รู้แจ้งรู้นี่กระดาษนี่มือนี่โต๊ะอย่างนี้ นามและรูปเกิดขึ้น นะ ดังนั้นวิญญาณเกิดก็คือนามรูปเกิด เพราะวิญญาณแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้ง